สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมได้มาทำบุญมาสักการะ แล้วก็มาบอกบุญต่อพี่ๆทุกท่านในช่องทาง YouTube วัตถุมงคลสี่ทิศนี้นะครับเนาะ สำหรับวันนี้ทางช่องของเราวัตถุมงคลสี่ทิศต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆ ไว้ใน อี พี พิเศษตอนหน้าๆนะผมจะพาไปที่ไหนฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ